ยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเสียงนะครับ ซีรีส์เหรียญกษาปณ์ที่ระลึกนะครับ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ ในคลิปที่สองของซีรีส์เหรียญกษาปณ์ที่ระลึก นะครับ วันนี้จะมาพูดเกี่ยวกับเหรียญ เจ็ดสิบสอง ปีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนะครับ ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า เป็นเหรียญ สิบบาท สองสีนะครับที่ระลึก โดยเหรียญนี้นะครับ จะทำขึ้นในเนื่องในโอกาสครบ เจ็ดสิบสอง ปีนะครับสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อเป็นที่ระลึกและเผยแพร่บทบาทนะครับและภารกิจสำคัญของสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังจึงมีการอนุมัติให้มีการจัดทำเหรียญนะครับกษาปณ์ที่ระลึก เนื่องในโอกาสดังกล่าวขึ้นนะครับเป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทนะนั่นเอง โดยเหรียญนั้นเส้นผ่าศูนย์กลางขนาด ยี่สิบหก มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักของเหรียญประมาณ แปดจุดห้า กรัมลักษณะของเหรียญเป็นวงเหรียญกลมนะครับวงขอบนอกมีเฟืองจักรสลับเรียบ วันที่ประกาศออกใช้ของเหรียญคือวันที่ สิบเอ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ชนิดของเหรียญคือ สิบบาทนั่นเองนะครับส่วนผสมของเหรียญหลักๆก็คือนิกเกิลเอ่อหลักๆก็คือทองแดงนะครับร้อยละเจ็ดสิบห้าแล้วก็นิกเกิล ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับคือวงนอกนะที่เมื่อกี้พูดไปส่วนวงในนะครับวงในที่เป็นสีทองนะครับทองอลามสวยงาม ทองแดงนะครับจะผสมด้วยทองแดงร้อยละเก้าสิบสองนะครับนิกเกิลร้อยละสองอลูมิเนียมร้อยละหกนั่นเองปีที่ผลิตคือ สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จำนวนที่ผลิตของเหรียญกษาปณ์นะครับสิบบาท ที่ระลึก เจ็ดสิบสอง อ่า เจ็ดสิบสอง ปีสำนักเลขาธิการคณะรัฐมนตรีนั้นก็คือสามจำนวนสามล้านเหรียญนั่นเอง ขอขอบคุณที่มานะครับที่มาจากกรมธนารักษ์นะครับที่ผมได้เผยแพร่ข้อมูลที่กล่าวมาด้านข้างต้นนี้นะครับก็ขอขอบคุณที่เอื้อเฟื้อข้อมูลด้วยครับ ส่วนใครที่สนใจนะครับต้องการสอบถามรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับเหรียญก็สามารถติดต่อกรมธนารักษ์ได้ ใครที่มีเหรียญนี้ต้องขอบอกว่า ให้ เก็บเอาไว้เลยนะครับเพราะเหรียญเนี่ยมีจำนวนผลิตแค่สามล้านเหรียญทั่วประเทศเท่านั้น เหรียญนี้เนี่ย คือเหรียญในซีรีส์ เหรียญสองสีเนี่ย มูลค่าหน้าเหรียญสิบบาทเนี่ยผมเวลาผมเก็บเนี่ยผมก็จะได้มาจากการจับจ่ายใช้สอยเนี่ยแหละครับและเผลอ และเห็นเข้าว่าเอ้ย เหรียญนี้มีรูปร่างไม่เหมือนกับเหรียญจับจ่ายใช้สอยทั่วๆไปแน่นอนต้องเป็นเหรียญที่ระลึกแน่นอนเพราะนั้นเมื่อเป็นเช่นนั้นเราก็ต้องเก็บไว้นะครับเพราะว่าหาดูได้ไม่ง่ายนักอีกอย่างหนึ่ง เหรียญพวกนี้ ในวงการการสะสมเหรียญนะครับจะมีมูลค่าราคาตาม ตามอายุของเหรียญนะครับนั่นคือเมื่อเหรียญนั้นผลิตน้อยหายากราคาก็แพง สำหรับนักสะสมนะเพราะนั้นใครมีไว้เก็บไว้อาจจะเก็บไว้ให้ลูกให้หลานดูนะครับหรือบางคนอาจจะเก็บไว้เพื่อ อ่าเรียกว่าอะไรเรียกขายนะครับขายทำกำไรนะครับให้กับนักสะสมรุ่นใหม่ๆที่ต้องการสะสมเหรียญก็เป็นได้นะครับโอเคซีรีส์ คลิปที่สองนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณเป็น ผู้ฟังทุกคนด้วยนะครับคลิปหน้าเราจะเป็นเหรียญซีรีส์ เหรียญที่กษาปณ์ที่ระลึกนะครับเป็นเหรียญประเภทไหน ที่ระลึกในเทศกาลอะไรก็ติดตามชมกันเลยนะครับ